การสร้างงานศิลปะทุกอย่างทุกประเภท นอกจากจะต้องใช้ความฝึกหัดชัดเจนในทางปฏิบัติ ประกอบกับวิธีการที่ดีอย่างเหมาะสมแล้ว ศิลปินจำต้องมีความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจในงานที่ทำด้วย จึงจะได้ผลงานที่มีค่า ควรแก่การยอมรับนับถือ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเป็นเมืองสำราญบุรี เราเป็นคนสำราญบุรี มาพบกันได้ที่นี่ ที่ MSS Cable TV รายการสำราญบุรี
บอกนิดเถิดนาคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร เอ๊ะถ้าผมร้องแบบนี้แล้วคุณพรรำพาจะแก้ด้วยเพลงอะไรครับเนี่ย ดูหรือมาถามจูจี ทูซีเกินใคร เจ้าชู้บ้านไกลไก่แจทำมาแลตาปอย ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสำราญบุรีครับ
ขา
ทาง MSS Cable TV สาขา Phitsanulok ครับ โดยมีผมพรสวงม่วงมา คุณพรลำพาม่วงมาและป้าพรม่วงมาครับมาครบเซตเหมือนเดิมพรสวงคะ
แน่นอนค่ะสวัสดีจ้า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อืม
ไม่ไหวจริงๆค่ะ ดิฉันจัดรายการอยู่คนเดียว แต่ดิฉันน่าสงสัยค่ะ ว่าทำไมเราร้องเพลงกินอะไรถึงสวยกับกินข้าวกับน้ำพริกเนี่ยขึ้นต้นรายการเนี่ยด้วยเหตุผลกลใดคะ อ้าว มันต้องมีที่มาที่ไปสิครับ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยก็มีรากเหง้ามาจากเพลงพื้นบ้านหรือว่าเพลงไทยเดิม โดยเฉพาะเพลงกินข้าวกับน้ำพริกกินอะไรถึงสวยเนี่ยนะครับ มีรากเหง้าแล้วก็มีพื้นฐานมาจากเพลงไทยเดิม ที่เขาเรียกว่าเพลงต้นบรเทศ หรือว่าต้นวรเชษฐ์มันมันน้อยๆว่ายังไงนะป้าพรลองหน่อยให้ฟังนิดนึงฮะ
แหมถ้าไม่รู้ว่าเล่นยังไงเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวยายนะจะน้อยน้อยให้ฟังไอ้ต้นบรเทศเนี่ยน้อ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 ย
<laughs> นี่แสดงว่ารู้ของจริง วันนี้รายการสำราญบุรีของเราขอนำเนื้อหาสาระกันสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการไปตามรอยหรือไปย้อนรอยเพลงไทยเดิมที่มีชื่อว่าต้นบรเทศหรือต้นวรเชษฐ์ว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้แปลงหรือว่าประยุกต์มาใช้ในเพลงไทยลูกทุ่งที่มีชื่อว่ากินอะไรถึงสวยแล้วก็กินข้าวกับน้ำพริกโดยในวันนี้นะครับเราจะได้นำเขาเรียกว่าเรื่องราวเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเพลงต้นบรเทศนะครับในชื่อตอนที่ว่าตามรอยเพลงต้นบรเทศครับ คุณผู้ชมครับสำหรับรายการสำราญบุรีในสัปดาห์นี้นะครับผมในฐานะที่เป็นคนไทยคน Phitsanulok คนหนึ่งครับมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ เรื่องราวของการตามรอยต้นบรเทศครับซึ่งก็จะขอชี้แจงให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะครับว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรซึ่งสำหรับโครงการนี้ครับเป็นโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยนเรศวรครับโครงการศิลปวัฒนธรรมทางโทรทัศน์งานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรโดยนิสิตระดับปริญญาโทเอกวิทยาการดนตรีและนาฏศิลป์ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาการเรียนการสอนการบริหารจัดการวิชาชีพดนตรีและนาฏศิลป์ครับที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางด้านศิลปะวัฒนธรรมทางโทรทัศน์และเราก็ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยนเรศวรครับเลือกเอา MSS Cable TV สาขา Phitsanulok ในรายการสำราญบุรีนี่แหละครับเป็นการเผยแพร่เพราะฉะนั้นช่วงนี้พร้อมแล้วครับและคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับที่จะไปเดินตามรอยต้นบรเทศกันครับ เพลงต้นบรเทศเป็นเพลงทำนองเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมมีเพียงอัตราจังหวะสองชั้นและชั้นเดียวอยู่ในเพลงประเภทสองไม้และเพลงเร็วเรื่องเต่ากินผักบุ้ง นายก้อยณบางช้างนักดนตรีจากจังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำเพลงต้นบรเทศสองชั้นมาแต่งขยายโดยดัดแปลงทำนองให้มีจังหวะทิ้งท้ายทั้งสามชั้นและสองชั้นเพลงนี้บางทีเรียกว่าเพลงต้นวรเชษฐ์สาเหตุที่เรียกว่าวรเชษฐ์เป็นการเรียกเพี้ยนเสียงจากคำว่าต้นบรเทศ ซึ่งจากการเรียกนี้มีผู้สันนิษฐานว่าได้ยินชาวอินเดียเรียกชาวต่างด้าวว่า ปันระเดสีซึ่งแผงทางสำเนียงไทยว่า ปรเทสีและกลายเป็นบรเทศ ดังที่เราเรียกชาวตะวันออกกลางว่าแขกเทศหรือมีชื่อเพลงไทยอีกเพลงว่าแขกบรเทศซึ่งเป็นคนละเพลงกับต้นบรเทศ ต่อมามีการเรียกเพี้ยนเสียงจึงกลายเป็นต้นวรเชษฐ์อีกชื่อหนึ่ง ในส่วนของต้นบรเทศสองชั้น สามารถนำมาบรรเลงได้ทั้งการบรรเลงล้วน และบรรเลงประกอบการขับร้อง นอกจากนี้ยังสามารถนำทำนองเพลงต้นบรเทศสองชั้น มาแปลงทำนองเป็นทางเดี่ยวสำหรับใช้เดี่ยวเครื่องดนตรี เพื่ออวดฝีมือของนักดนตรีได้อีกด้วย ซึ่งในที่นี้ก็จะขอนำเสนอการบรรเลงและการขับร้องเพลงต้นบรเทศสองชั้น โดยวงดนตรีเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวม และการบรรเลงเพลงต้นบรเทศสองชั้น ในลักษณะเดี่ยว บรรเลงโดยระนาดเอก โดยนักเรียนจากโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม เราไปชมความสามารถของน้องๆกันเลยครับ